สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิ แซ่ตั้ง ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปี วันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นหยกหลังเบี้ยสีเขียวสวยเม็ดนี้นะครับ สีเขียวแอปเปิลนะครับ ที่หายากนะครับ เป็นหยกของบ่อออสเตรเลียความแข็งเท่าหยกพม่าเรียนท่านผู้ชมนะครับ สีสวยนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยเม็ดนี้นี่นะครับ โปร่งใสกึ่งแก้วนะครับ นี่นะครับ ความพิเศษสุดของหยกเม็ดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อใสเลยนะครับ นี่ผมส่องกับอากาศนะครับ นี่ผมถ่ายนะครับ ถ่ายตอนเย็นนะครับ <laughs> ไม่มีแดดอะไรทั้งสิ้นนะครับ สีสวยมากนะครับ เรียนท่านผู้ชม น้ำหนักนะครับ ผมจะชั่งท่านผู้ชมชมดูนะครับ หนักถึง 7.30 กะรัตนะครับ ถือว่าเป็นหยกเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดเช่นนี้ สีเช่นนี้ สีเขียวแอปเปิล A บวก A เช่นนี้ถ้าเป็นของพม่าน้ำหนัก 7.30 กะรัตนะครับ เม็ดหนึ่งหลายล้านบาทนะครับ เรียนท่านผู้ชมสีเช่นนี้นะครับ แต่เม็ดนี้นะครับ เรียนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ถูกใจจะมาเชิญไปเสริมมณีทำหัวแหวน หรือพกติดตัวหรือไปทำจี้ขึ้นคอนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อกับผมได้นะครับ ผมขายถูกกว่าหยกพม่าไม่ต่ำกว่า 100 เท่านะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมนะครับ 0819071179 และ 099197894 ผมอยู่กรุงเทพฝั่งธน ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สีธรรมชาตินะครับ แล้วความแข็งเท่าบ่อหยกพม่านะครับ ซื้อไปใส่ทำแหวนนะครับ ไม่มีใครคิดว่าเป็นของธรรมดานะครับ คิดว่าเป็นของพม่าแน่ครับ เพราะสีเช่นนี้หายากนะครับ เรียนท่านผู้ชม เพราะเขียวแอปเปิลเข้มนะครับ เรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอหยกออสเตรเลียสีเขียวสวยเม็ดนี้ของผมนี่นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งได้นะครับ จะพบกับความอลังการที่ท่านผู้ชมนะครับ หาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีเยอะเท่าผมนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ผ้าปันต่างๆ ของผม เมื่อถาม Google นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติ หรือทับทิมสตาร์ หรือไพลินสตาร์ เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกมีถึง 51 องค์ แล้วก็ก้อนพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกสองรายการ รวมหมดผมมีสิ่งที่เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกถึง 53 อย่างนะครับ ผมเป็นคนโชคดีที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับ อยู่ใน YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง อย่าลืมไปติดตามชมเล่นดู คลายเครียดเป็นบุญตา ไม่มีคำว่าผิดหวัง ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 700 กว่าคลิปนะครับ แล้วข้อสำคัญเมื่อไปติดตามชมช่วยติดต่อผ้าพันต่างๆ ของผมที่ใหญ่ที่สุดในโลก 51 องค์ และก้อนพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผมให้ท่าน 3% นะครับ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับ เมื่อติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งได้นะครับ แล้วไม่เข้าใจอะไรหรือถูกใจอะไรโทรศัพท์ปรึกษาผมได้ ผมบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่ออีกครั้งนะครับ 0819071179 และ 099197894 ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ อยู่กรุงเทพฝั่งธน